สวัสดีครับผมวันนี้ยีนออโต้คาร์มาเจอกันอีกแล้วครับท่านครับผมวันนี้เรามี REVO เข้ามาสองคันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลองดูนะครับเก่าหรือใหม่ดีนะครับผมและ REVO ที่ได้เห็นอยู่นะครับคันนี้เลยคันนี้เลยคันนี้เลยนะครับผมหน้าหล่อๆอย่างนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเป็น REVO Smart Cab นะครับผม เจ้า REVO คันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมลูกค้ามาวันนี้ได้ REVO ใหม่ๆปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับเพียงราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้ามาวันนี้ลูกค้าสามารถเลือกฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมอีกคันหนึ่งนะครับผมนะครับผมคันนี้นะครับหน้าแหลมคันนี้ REVO นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับผมราคา soft ลงมาจากเมื่อสักครู่นี้นะครับผมราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ REVO ปี สองพันสิบห้า Smart Cab คันนี้นะครับลูกค้าสนใจนะครับผมราคาเบาๆกระเป๋านะครับมาวันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเลือกเอาเลยนะครับ